สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
กันเนอร์นะครับ
ไนซ์นะครับผม
ครับผมพวกเราสองคนนะครับเป็นนักแสดงจากซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ
ครับ
เออได้เป็นใครบ้างคะเรื่องนี้
กันเนอร์เล่นเป็นทันครับเป็นนักมวยดาวเด่นของค่ายนี้ครับ
ครับก็ไนซ์นะครับรับบทเป็นคีนครับก็เป็นโปรโมเตอร์ของค่ายเพชรศักดิ์ครับผม
เออ character แต่ละคนเป็นยังไงอะ
character ของทันจะเป็นคนที่ดูเข้าถึงยากครับในช่วงแรกๆแต่ว่าถ้าใครได้ติดตามดูช่วงหลังๆก็คือตอนนี้ดำเนินมาจนถึง อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับก็ทันได้เจอคนคนหนึ่งนะครับก็คือคีนเนี่ยที่เข้ามาทลายกำแพงหัวใจของทันเนี่ยก็ทำให้ทันเขาเป็นคนที่ดูอ่อนโยนมากขึ้นครับ
เออ
เออ
ต้องเป็นเขาเท่านั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะไม่เป็นแบบนี้
อื
เป็นแบบนี้คือแบบไหนคะ
ม
เป็นแบบที่ดีกว่าแบบเดิมไหมครับเออ
เออ
เป็นคนที่ดีเพื่อเธอ เหมือนดูละครกัน ทำไมอะคะ
ครับคีนนะครับก็ character เป็นคนสู้คนครับแล้วก็กล้าได้กล้าเสียไม่กลัวคนครับแล้วก็เป็นคนปากจัด <laughs> ก็แบบ เราเห็นช่วงแรกๆก็คือคีนเขาจะมีความสู้ชีวิตครับเพราะว่าเขาเจอแบบปัญหากับชีวิตต่างๆมากมายจนมาได้มาเจอกับทันแล้วก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองมากขึ้นจากคนที่เป็นแบบว่าคน พูดไม่คิดอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบเป็นคนแบบคิดก่อนพูดอะไรเงี้ยครับอืมใช่ครับ
ถึงเขาตลอดตอนจะพูดอะไร
ใช่ครับ
ส่วน impression แรกตอนที่เจอเขาเขาหล่อไหม
ก็หล่อนะครับอยู่ๆเขาก็วิ่งเข้ามาช่วยเราจากแบบว่าพวกนักเลงอะไรเงี้ยอืม
ตกหลุมรักแต่ซีนแรกเลยปะ
ใช่แบบว่าโอ้โหนี่มันพระเอกตามทีวีเลยนี่นา <laughs> กระโดดวิ่งเข้ามาช่วยอ่ะเออ มีความละครอยู่นิดนึง
อืม อ่ะค่ะแล้วแบบว่าเรามีการทำการบ้านยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ครับเอ่อจริงๆกันกับพี่ไนท์ก็จะทำการบ้านแตกต่างกันไปครับเพราะว่าด้วย
อืม
character ที่มันแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นกันเองเนี่ยก็จะต้องทำการบ้านในเรื่องของทาง
ครับ
action แล้วก็ทางการแสดงสีหน้าแล้วก็อารมณ์เนื่องจากทันเขาเป็นคนที่เอ่อพูดน้อยแต่ว่าต่อยหนักใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคำพูดเนี่ยมันก็จะไม่ได้ออกมาแบบเยอะมากเหมือนกับของคีนใช่ไหมครับดังนั้นน่ะการแสดงสีหน้าอารมณ์เนี่ยจะต้องชัดเจนแล้วก็ทำให้คนดูเห็นว่าเรารู้สึกยังไงจริงๆ ครับผมส่วนเรื่องแอคชั่นก็เป็นเรื่องปกติครับที่ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับนักมวยนะครับดังนั้นเนี่ยแอคชั่นมันก็จะมีหลากหลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นบนสังเวียนมวยหรือว่าข้างนอกที่ต้องต่อยกับนักเลงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งวิธีการจำแอคชั่นของแต่ละบริบทเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ครับ
อืม
รวมถึง action ในออฟฟิศในห้องนอน
อืม
อะไรอย่างนี้
<laughs>
อันนั้นเรียกว่า love scene หรือเปล่าครับ
ไม่น่าใช่แอคชั่นนะ
มันก็ action อยู่นะ
ก็แอคชั่นอยู่แต่รู้สึกว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่เพราะว่าเรา sync กันครับ
เออ ครับ
เออแล้วไหนล่ะคะ
ครับของผมก็มีความช่วงแรกๆก็แบบมีความงงใน character เหมือนกันเพราะว่า คือผมอ่านนิยายมาก่อนแล้วก็ ในนิยายเนี่ยคีนจะมีความน่ารักแบบว่าความสู้ชีวิตอาจจะน้อยหรือว่าความแบบมุ่งมานะอะไรเงี้ยครับอืมก็เลยแบบสับสนแต่ว่าแบบพอเวิร์กช็อปเรื่อยๆอะครับครูเขาก็บอกว่าเออแบบลองคิดว่าเป็นไนท์ในเวอร์ชั่นที่แย่กว่านี้หรือแบบเป็นทำหามากกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเข้าใจ character มากขึ้นแล้วก็ของผมเนี่ยจะหนักใน part ดราม่าคือเชื่อแรกมันก็ยากนะครับสำหรับแบบว่า scene แบบว่าต้องร้องไห้หนักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนตอน pilot อะครับครูเขาก็บอกเทคนิคแล้วก็แบบวิธีการแบบว่าสั่งน้ำตา <laughs> หลังจากนั้นมันก็เหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างแบบว่าเราก็สามารถทำได้แบบง่ายๆแค่แบบใส่ story คีนเข้ามาอะไรเงี้ยอืมครับก็ของผมจะหนักใน part ดราม่ามากกว่าอืมครับผม
แล้วตอนนี้ปลดล็อกกันหรือยังคะ
อันนะครับ
ตอนนี้ปลดล็อกกันหรือยัง
ปลดล็อกแล
โอ้ป้ลดล็อกมานานมากแล้วครับผม
ว ปลดล็อกกันตั้งนานแล้ว
อืม ใช่ปลดล็อกตั้งแต่ อี พี ต้นๆตั้งแต่ อี พี สามซึ่งกันคิดว่าเรื่อง
เออ
Knock Out เนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่คู่พระนายนะครับเหมือนรักกันไวมาก
อืม
เคยเคยได้ยินคำนี้ไหมครับที่บอกว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม
อื
เออ
ม
คือกันกันคิดว่าสำหรับทันกับคีนเนี่ยมันก็คงจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกัน
อืม
อืมเพราะว่าเหมือนเขาก็เจอคนมาเยอะพอสมควรนะครับทั้งตัวทันแล้วก็คีนแต่ว่าพอมาเจอคนคนนี้มันทำให้ทันเองปลดล็อกอืมความรู้สึกภายในใจแล้วก็คีนเองเนี่ยก็เริ่มที่จะอยากทำความรู้จักกับทันมากขึ้น
อืม อืม ใช่ครับ
จริงๆคุณก็แบบปลดล็อกกันภายในแบบครึ่ง อี พี เลยด้วยซ้ำ
ใช
เพราะตอน อีพี
่
สามเราจำได้ว่าคุณยังไอ้นี่กันอยู่เลย
อ่า
เสน่ห์มันเย้ายวนครับ
เออ
เออ
เสน่ห์ส่วนไหนของเขาคะ
อืมก็เห็นทุกส่วนแล้วนะครับ
ส่วนไหนที่มันเป็นเสน่ห์
โอ้ย
เอ้ย <laughs> ได้เหรอ
ได้เอานี้เลยเหรอ
อืม
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาทุกส่วนไม่เน้นส่วนไหนเลย มีส่วนไหนที่เป็นพิเศษไหมที่ชอบมองอะไรเงี้ยทำให้เราตกหลุมรักได้ตลอดเวลา
หลายส่วนครับอืมแต่จริงๆรู้สึกว่า
อืม อะไร
ก็ก็รวม
ต้องทางนี้
เออ
ต้องเป็นทางนี้คนเดียวไม่ได้นะ
ๆรวมๆครับรวมๆดีกว่า
เออ อื
เขาน่ารักอะเนาะ
ม
ใช่
ยิ้มก็น่ารักตาก็สวย
เอ้ยขอบคุณครับ
ตายแล้ว
ชงให้ด้วย
เปล่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่คุณกันเนอร์นั่นแหละคุณน่ะแสดงออกชัดมากค่ะ
กินแก้ว
หรออันอันนี้ไม่ได้แสดงออกอะไรเลยนะครับ
อุ้ย
เอ้ย
คือมันเป็นไปตามธรรมชาติหรอ
แบบไม่ไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยนะ
อืม
ไม่มีพิรุธเลยเออ
ครับ
ธรรมชาติสุด
อืม
รบกวนแฟนคลับแบบซูมเข้าไปในตากันเนอร์อาจจะเห็นไหมที่อยู่ตรงนี้
ๆโอ้ย
ใช่
เลยเหรอ
หัวใจหัวใจมีอยู่สี่ห้องครับแต่ว่าตอนนี้ทุบทุกห้องละให้เป็นห้องเดียวแล้วให้พี่ไนท์นอนอยู่ในนั้น
เออ เออพูดดีพูดดี
เลิกเลิก
จบแล้วครับจบแล้วครับ
แสดงว่าเป็นคนใจแคบเหมือนกันเนาะอยู่ได้แค่คนเดียว
เออ่
อืมใช
อืมแล้วพี่ไนท์ล่ะคะ
เออแล้วนายล่ะหัวใจมีสี่ห้อง
ครับ ครับถือว่า
ไม่มีหัวใจแล้วเพราะให้เขาไปหมดแล้ว
เออผมไม่ต้องพูดอะไรเลยทุกคนพูดแทนผมแค่รอ
เออ
react อย่างเดียวพอ
เออเราอะแยก
เออกระซิบมากระซิบมาหรือว่าเขียนข้างหลังมาก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่บอกบทให้
โอเคได้
เออเออตอนนี้พี่เริ่มงงแล้ว อ่ะไหนๆก็เปิดใจให้กันมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องมีเรื่องราวหลังกล้องหลังกลองบ้างหลังกองบ้าง
ครับ อืม ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม อยากใส่ใจบ้าง
อ
โหมันมันมีเยอะมาก
ืม
คุณจะเลือกเล่าแค่แบบเรื่องของคู่คุณก็ได้หรือคุณจะเล่าเรื่อง ชาวบ้านอื่นๆก็ได้
อ๋อตอนอยู่กับพี่ไนท์ก็ขอเล่าเรื่องพี่ไนท์ดีกว่าเป็นการแบบนินทาแบบเผาคน
อื ม อ่า ได้ ให้กันเนอร์เริ่มก่อน <laughs> จะได้รู้ไงต้องพูดอะไรต่อ
เออครับ ก็
อุ๊ยแสดงว่าเรื่องเยอะ
เอาเอาแอบเมาเมาดีกว่าเพราะว่าจริงๆกันชอบแกล้งคนอื่นไปเยอะอืมแล้วก็จะแกล้งพี่ไนท์หนักหน่อย
อ่าอ่า อื ม เออ
ครับ เอ่อเวลาที่อยู่ในกองอะไรเงี้ยเวลาพักกล้องหรือว่าแบบพักเที่ยงอะไรเงี้ยครับอืมกันก็ชอบแกล้งคนอื่นไปเรื่อยแหละแล้วก็บางที
อืม
เออมือมันเปื้อนหรือว่ามือมันเลอะอะไรเงี้ย
อืม
หรือบางทีมือไม่ได้เลอะแต่ว่าอยากแกล้งเขาก็ให้เขาป้อนอะไรเงี้ยอืม
เออ
เขาก็เขาก็ป้อนนะอืม
แล้วเรารู้ไหมว่าเขาแกล้ง
ไม่รู้แต่ไม่คือเวลาเขาจะให้ป้อนอ่ะคือเห็นมือเขาเลยจริงๆอะไรเงี้ยแบบว่าหลังซ้อมมวยอะไรเงี้ยเออเราก็แบบกำลังกินอยู่อะไรเงี้ยอืมแล้วเขาก็บอกว่า
แสดงว่าเราก็ไปเฝ้าเขาตอนซ้อมมวยด้วยเหรอคะ
หมายถึงว่าตอนใน
ตอน
ใช่ครับก็แบบไปดูคือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบตะลอนในกองมากอะไรเงี้ยแบบว่าเออแบบใครถ่ายอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบไปหน้าเซตไปเดินดูอะไรเงี้ยอืมแล้วก็แบบเห็นเขาซ้อมคิวบูหนักมากอะไรเงี้ยเราก็แบบคอยอยู่ห่างให้กำลังใจใช่
แต่ว่าไม่มีซีนเราเราก็ไปเนาะ
ใช่
ถ้ามีซีนเขาเราก็ไป
<laughs> ผมก็ไป คือผมไปทุกซีนคืออยากมีส่วนร่วมทุกทุกฉากอ่ะเออแบบว่าไปดูเออ
อยากไปเป็นกำลังใจให้เขาอะไรอย่าง
อืม
ใช
นี้
ครั่บเขาเขาทำหน้าที่ของ
ใช่ครับ
partner ได้ดีสุดๆเลยครับ
เออเออ
อืมภูมิใจไหมภูมิใจไหมได้ partner ที่ดีขนาดนี้
ยิ่งกว่าภูมิใจอีกครับ
โอ้โห
อยากจะนำเสนอว่าอยากให้ทุกคนมี partner ดีๆแบบนี้ครับ
โอ้โห วันนี้กินอะไรเดี๋ยวเลี้ยงเลย วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวเลี้ยงเลยพูดพูดจาดีเป็นพิเศษเออได้ได้
จริงปะ
แล้วเรามีแบบว่าแบบเอะใจบ้างไหมแบบว่าทำไมเขาชอบแกล้งเราอะไรอย่างนี้ไหม ทำไมถึงชอบแกล้งกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็
แล้วเราชอบให้เขาแกล้ง
คือผมมาเป็นคนชอบให้เขาแกล้งมากกว่า แบบว่ามันสนุกดีอะไรเงี้ยแบบอยากรู้ว่าวันนี้เขาจะแกล้งอะไรแต่ว่า
เอาแสดงว่าคุณก็รู้สิว่าเขาแกล้ง
อืม
รู้แต่ก็ยอมให้แกล้งไง
เออ
ไม่แต่ว่าบางทีผมก็แกล้งเขานะแบบว่า คือในโทรศัพท์เครื่องเก่าผมอะมีรูปเขาหลับเยอะมากคือเขาไม่รู้เลยว่าผมมีเยอะมาก
เฮ้ย อันนี้ตอนนี้รู้แล้ว
ปล่อยไหมล่ะปล่อยไหมล่ะปล่อย
มีแบบจะปล่อยให้แฟนๆได้ดูไหมคะ
เออปล่อยให้แฟนๆได้เห็นไหม
รอให้จบก่อนแล้วค่อยปล่อยดีกว่า
อุ้ย
เออเพราะว่ามันเยอะมาก
ทำไมเราชอบดูเวลาเขาหลับนะคะหรือว่ายังไง
น่ากลัวจัง
ไม่แบบคือเวลากันเนอร์หลับอะเขาเหมือนอมยิ้มตลอดเวลา
มันหล่อหรือว่า อ่า
เออ
เออใช่
หรือว่าเขาหลับตาไม่สนิทหรือเปล่า
เออหรือว่าเขาแกล้งหลับเปล่า
หลับยังไงอ่ะหลับให้อมยิ้มตลอดเวลา
เออเออ
คุณเคยคุณเคยได้เห็นรูปในโทรศัพท์เขาหรือเปล่าว่าเขาได้แอบถ่ายอะไรคุณบ้าง
เออ ไม่มีไม่มี ไม่มี
แสดงว่าคนนั้นไม่เคยรู้เลยว่าไหนแอบถ่าย
รู้ครับ
เฮ้ย
แต่ก็ยอมให้ถ่าย
เอ้ย
เฮ้ย คุณหลับแต่คุณรู้อยู่
ที่อมยิ้มอ่ะ
ใช่
เออ
หลับอย่างนั้นแล้วก็เปิดตาข้างนึง
โอ้โห ไม่เห็นเลยมั้ง
เออเราชอบมันชอบแบบซีนเขาหลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาเผลอๆอะไรอย่างงี้
อืมแบบอืมใช่
หรือว่าหลับก็หล่อตื่นก็
อืม
ดู
หล่อ
ดูเป็นเด็กน้อยดีเพราะเวลาตื่นอาจจะแบบจะดื้อ
อ่
อ๋อ
ชอบซนอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
า เขาเป็นเด็กน้อยของพี่ไนท์
อืม
เด็กน้อยเด็กน้อย
ใช่ก็ดีใจด้วยที่พี่นายรับมือกันได้
ก็มีภูมิคุ้มกันอยู่อืมอืม
ดีครับ
เออเขาดื้อยังไงอะคะ
ครับ
เราเขาออกไปเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักนะ
เขา ซนแล้วทุกคนก็รู้ว่าแบบกันเนอร์เป็นคนที่พูดเยอะ
พูดไปเรื่อย
<laughs> พูดไปเรื่อยเออพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยแบบว่าบางทีแบบว่าถ่ายๆเยอะอย่างเงี้ยแบบว่าช่วงพักอะไรเงี้ยก็จะแบบมีมีมคือกันเนอร์แบบร้อยมีมแบบว่าช่วงไหนที่แบบ TikTok แบบว่าติดเทรนอะไรอ่ะคือกันเนอร์แบบว่ารู้หมดเลย
อืม
อ่า
อืม
ใช
ดาว TikTok ท่านหนึ่ง
่
ก็ ในซีนไม่ค่อยได้พูดอะครับมัน
<laughs> ใช่เขาเคยบอกว่าแบบ
มันมันอัดอั้นอ่ะ
ในซีนเขาไม่เคยได้พูดเลยเขามันก็เลยอัดอันแบบว่าอ่ะมีอยู่วันหนึ่งที่ผมกลับกับเขาแล้ววันนั้นอะเหมือนเขาแทบจะไม่ได้พูดเลย
ใช่ ครับ
เขาก็เลยเปิดเพลงแล้วก็ร้องเพลงตลอดทางเพราะว่าเขาอยากระบาย <laughs> อยากพูด
เก็บกดเนาะ
เขาเก็บกด
ทั้งวันอะไรอย่างงี้ปล่อยมานิด
เออ
อืม
นึง
ไม่เป็นตัวเองเลยอ่ะมัน
ใช่ เออ
ไม่ใช่อ่ะ
เออมีซีนต่อไปแบบ request ไหมว่าขอผมพูดบ้างอะไรอย่างงี้
เออน่ารักดี
เคยพยายามขอพี่ติแล้วครับแต่พี่ติบอกว่าไม่พูดดีกว่า
เขาแบบว่าเออ
สงสารเนาะ
เคยเสนอแบบว่าอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมอืม
อืม ใช่
ดีแล้วพูดน้อยเราจะได้คลิปหล่อไง
ไม่ใช่
เป็นบุคลิกที่แบบเรียบร้อยดูหล่อดู
โอ้โห
เอออะไรอย่างงี้ อยากให้พูดเชียว
อย่าได้ชมเชียว ก็รู้อยู่
เอออ่ะแล้วมีแบบเด็กเมาส์ใครแบบในกองอะไรอย่างงี้ไหม แบบ
ไม่มี ไม่มีเลยจริงๆคือ
คนน่ารัก
ในกองทุกคนนิสัยดี
ไม่มีใครโดนกันเนอร์แกล้งเลย
มาก ทุกคนดี
อ่ะมีอยู่อ่ะเอาคนแบบว่านินทาคนอื่นบ้าง
เรื่องปรึกษากันก่อนแล้วคุณจะได้เมาเออปรึกษา
ไม่ก็พูดถึงคนอื่นไงเรื่อง
อ๋อโอเคโอเค
กันก่อน
เออ
ได้
อ่ะแบบว่า อย่างเดทดีกว่าเออเดท
อ่า
อ่า
เขาก็จะมีความแบบ คือขี้กวนเหมือนกันนะแบบพอๆกันนะแต่ว่าเดทเขาจะมีแบบ ชอบมาจักจี้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเยอะอยู่แล้วก็
อื ม
มีอยู่ซีนหนึ่งซึ่งยังไม่ถึงหรอกยังแบบว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นหรอกแต่ว่าเป็นซีนที่เดทต้องหลับ แล้วแบบว่าผมแบบ คือเดทหลับใช่ไหมคือในซีนนั้นอะเดทต้องหลับแต่ว่าเหมือนมันหลับจริงแบบว่าหลับ <laughs> จนเขา action แล้วมันเผลอสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วมันต้องหลับอยู่แล้วแบบลืมตาตื่นแล้วมันก็นึกขึ้นได้ว่าอุ้ยเขาเริ่มถ่ายกันยังวะแล้วมันก็แกล้งหลับต่อ <laughs> คือเดทมันแบบว่าชอบไหลหลับอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมซีนนั้นใช่ไหมซีนนั้นใช่ไหมอืม
ใช่สิ่งนั้นยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ใช่ใช่ ก็พูดไปงั้นแหละซีนนั้นเลยจำก็จำไม่ได้หรอก <laughs> ก็ถามว่าซีนนั้นใช่ไหม
เออแอสปายสปายหนึ่ง
คนเราจำไม่ได้
อ่ะแล้วใครพี่ไกด์เหรอ
ครับ
อากันเนอร์แบบมีอะไรพูดถึงไกด์บ้างอะไกด์
อ่ะไกด์ไกด์
พี่ไก่เหรอ ไม่ไม่มีอะไรครับอืมพี่ไก่ดีพี่ไก่หล่อเท่ใช่กล้ามใหญ่
แต่นอนเก่งแต่นอนเก่งมาก
เรื่องเรื่องนอนกันคิดว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอืมกันคิดว่าพี่นายเขาต้องเออพี่พี่ไก่เขาต้องนอนให้ครบเออสี่สิบแปดชั่วโมงต่อวัน
หรอ
โอ้โห เอาเวลาไหนถ่ายซีนนะคะเอาเวลาไหนเข้าซีน
เออ เขาน่าจะฝันมากกว่าใช่ อืม
อืม
ไม่ค่อยอยากจะเมาเท่าไหร่ครับก็
นี่ขนาดไม่ค่อยนะ
กางเก้าอี้สนามเสร็จแล้วก็นอนเลย
<laughs> จริง
อืม
เออเรามี
เรียกไปกินข้าวก็ไปเลยน้องพี่อยากนอน
เออ เออบางทีก็รีบกินแล้วก็รีบไปนอนต่อเออเออเออ
ต้องชาร์จพลัง
ใช่ชาร์จพลังชาร์จพลัง
ดีครับดีดีดี
เออในกองใครเป็นคนแบบชอบสร้างมีมอะไรอย่างนี้ไหม นอกจากกันเนอร์ หรือว่ากันเนอร์โดดไปเลยคนเดียว ยกให้ เอ็ม วี พี
ความ talking nonsense อะเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะพูดไปเรื่อยมีใครพูดไปเรื่อยอีกบ้างอ่ะพี่ไนท์
ไม่มี
ไม่มีนะ
<laughs> จริงปะเนี่ย
ไม่มีนะ
อืมแต่มีมเยอะจริงอยู่ใน TikTok อ่ะพี่
เออมีอ่ะคือกันได้คนเดียวเลย
อืม
อ่าแล้วแล้วพี่พี่แกเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ๋อพี่แก๊ปเหรอครับอุ้ยพี่แก๊ปเป็นรุ่น
อ่า
น่ารักไหม
พี่มหาวิทยาลัยกัน
อ่
เอ
ใช
า
่
อเด็กเคยู
แต่เขาเป็นมารหัวใจเรานะ
เด็กเด็กมอเกษตรเหมือนกัน
แต่เขาเป็นมารหัวใจเรา
ใช่เขาเขาเขาจะมาแย่ง
เออ
คนนี้ไปจากผม
เออ
เขาจีบแฟนเรา
เออ เขามาจีบ
ใช่
เออ
คนของเรานะเราทำ
ไหม
คือคนอะไรอ่ะรู้นะว่าคนอื่นมีแฟนแต่ก็แต่ก็ยังอยาก
ไง เออ
เออ
เออหรือว่าเป็น feel แบบ
ยังไงเขาชอบมาจีบแฟนคุณแล้วคุณ
เออ เออใช่
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน
เออเออ
แต่นี่ไม่ได้แอบมองอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือพยายามที่จะแบบแย่งมาจากทันเลย
เออ
อืมแต่
แต่ว่าแต่ว่าคิงก็เด็ดเดี่ยวไงไม่แบบไม่ยุ่งเลย
เออแล้วเราห่วงไหมล่ะห่วงแฟน
อ๋
เอ
เราไหม
อแล้วแล้วไอช็อตที่ไปทำท่าหัวใจกับเขานี่เรียกว่าเด็ดเดี่ยวปะ
อ
เออ
ไม่ก็คือแบบว่าบัตรจะได้ขายออกไง ทำเพื่อทำเพื่อค่าย
เอาแต่แบบ
อ๋อเขาทำเพื่อผลประโยชน์
ใช่ใช่ไหมครับทุกคน
เออทำ ทำประโย
ไม่อย่างนั้นบัตรมันขายไม่หมดเนาะเออ
แต่แต่นะแต่ซีนนั้นเขาก็เด็ดเดี่ยวแล้วก็
อืมเด็ดอยู่
ใช่
เออเด็ดอยู่
เออ
อืม
ว่าเขาเลือกเรานะ
ไม่เรื่อง
อะไรเด็ดเหรอครับอะไรเด็ดเหรอ
เรื่องเรื่องเด็ดเดี่ยวก็ก็พอรับได้ครับแต่ว่าเรื่องเด็ดอยู่นี่ก็มันตั้งนานแล้วครับ
เออ
อืมมันก็เด็ดมาตั้งนานแล้วเนาะ
เหรอ
เออยังไงเขาถึงไม่ติดใจใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
เออใช่ไหมล่ะ
ติดใจเลยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
คือคิงรู้ไง
เราติดเขาหรือเขาติดเราเอางี้ดีกว่า
ก็ติดทั้งคู่แหละ
เออ
แต่คุณกันเนอร์คุณค่อนข้างจะแบบว่าฝังใจกับซีนนั้นอยู่นะ
ผมฝังใจครับฝังแบบฝังเลยถ้าเป็นไปได้อยากฝังยุดลงไปในดินตอนนั้นเลย
ทำไมอาเล่าให้ฟังนิดนึงทำไมถึงต้องอยากฝังเขาลงไปขนาดนั้น
คือพี่แก๊ปเป็นคนที่เล่นได้ละเอียดมากในเรื่องของความกวนความทำให้เราหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแบบการแสดงสีหน้าที่
อืม อืมใช่
แบบ
อ่า
เออเออเออ
แบบนี้จริงๆไหม
ใช่จริง
ขนาดนี้แล้วเหรอ
อะไรอย่างนี้
เหมือนเราอินในบทเขามากกว่าเขา
พี่แกขนาดนี้
อ่ะจำจำไม่ได้แต่
อีกนะเนี่ย
อ่ะแต่ว่าประมาณนี้
ว่า อ่ะประมาณนี้
เขาแบบเล่นสายตาเก่ง
จำบทตัวเองได้ไหม
เออใช่
จำบทเขาได้เยอะกว่า
นั่นแหละก็เลยรู้สึกหมั่นไส้ครับอืมแต่แต่กันไม่ได้หมั่นไส้พี่แก๊ปนะกัน
อืม
อ่า
กันแบบกันรักพี่
เออ
นอกจอเรารักกันดีพี่น้องกันอะไรอย่างนี้
แก๊ปนะครับ ใช่ ใช่นอกจอเรารักกันดีครับผม
อืม
เออถ้าสมมติว่านอกจอในชีวิตจริงเขามาจีบแฟนเรานี้เราทำไง
อืม คงไม่หรอกมั้ง
มีไหมจะมีแบบห่วงออกนอกหน้าอะไรมีไหมเฮ้ย
ไม่มีหรอกใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนี่ยเขารับปากแล้วไม่มี
ไม่มี
เอาพูดอย่างนี้แสดงว่า นับเป็นแฟนเป็นอะไรกันคะ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าสมมติมันไปเป็นไม่มีไม่มี
อ่าแล้วไม่เป็นไรกันเนาะ
อ่าไม่มี
เออไม่มี
เอาข้ามไปอีกเรื่องนึงเลยดีกว่าครับ
อ่ะข้อคำถามต่อไปดีกว่า
อ่ะมาถึงครึ่งทางแล้ว อี พีต่อไป
ครับ
spoil ได้ไหมว่ามันจะต้องเข้มข้นดุเดือด ขนาดไหน
อืม
อ่า
ที่แฟนๆจะต้องแบบว่าห้ามกระพริบตาเลย
ครับ อืม อี พี ที่แปดใช่ไหมฮะ อี พีเก้า
เก้าเขาก็ ทำมืออยู่
โอเค
นับเลขถูกกัน
<laughs> เขาทำมือ
เห็นทำมืออย่าง
เขาทำมืออยู่อยู่
อ๋ออ๋อ
เอาไปซื้อก็
คือคือข้างหลังพยายามที่จะกระซิบบอกเราอยู่นะอี
พออี พี เก้าเออ
พี เก้า ครับ
ศึกสังเวียน
ศึกสังเวียนทมิฬ
อืม ก็
เขามี keyword นะ
สำหรับผมนะผมรู้สึกว่า อี พี เก้ามันคือเริ่มแบบอีเวนต์ใหญ่ของเนื้อเรื่องนี้
อ่า
อืมมันคือทุกคนจะได้รู้แหละ ว่าตัวละครแต่ละคนน่ะมีปมอะไรกันบ้าง
ใช่
เออ
ก็จะได้รู้ว่าใครดีใครไม่ดีใครหลงเชื่อคนผิดอืมแฟนคลับเชียร์ใครคนนั้นก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะ
เออ เออ
เออ
ใช่แล้วก็
ใช่
ทุกคนเห็นว่าแบบตอนเนี้ยในเนื้อเรื่องอะตัวละครทุกคนเริ่มแบบลงเหวอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ว่า อี พี เก้าอ่ะคือมันดิ่งสุดๆเลย
เราไปได้ลึกกว่านี้อีก
ใช่
ใช่
ก็อย่างที่ผมบอกมันคือแบบมันคืออีเวนต์ใหญ่ของเนื้อเรื่องนี้แล้วอะที่ทุกคนจะได้รู้อ่ะอืมก็เลยแบบว่า
อืม
มันคือสงครามประสาทนิดนึงด้วยนะเอาจริงๆ อี พี เก้าอ่ะอืม
ครับ
ใช่ครับ
แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ ยังต้องให้กำลังใจกันต่อไป
<laughs>
อุปสรรคเยอะมาก อุปสรรคเยอะสุดๆ คือเอาจริงๆนะ ถ้าชีวิตคนจริงๆอ่ะอยู่ในซีรีส์เรื่องเนี้ย
อืม อืม
เราคบกันตั้งแต่ อี พี สามใช่ไหมครับยาวไปจนถึง
อืม
อี พี สองอ่ะ ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้อ่ะ คือสามารถที่จะจดทะเบียนสมรสแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนตายได้เลยอ่ะ
มันคือบทพิสูจน์ความรักไงเออ
ใช่คือปัญหาทุกอย่างมันถาโถม
ว่าแบบว่า ใช่ว่าแบบปัญหาใหญ่ขนาดเนี้ยจะผ่านไปด้วยกันได้ไหมเออใช่ครับอืม
ครับผม
แล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงกับ การเปิดดู อี พี เก้า
ก็
มีกระดาษซับน้ำตาไหม
เออ
มีซับน้ำตาไหม
ต้องเตรียมอะไรนะ
อืม ไม่อยาก spoil แต่ว่าเตรียมหมอนไว้สักหน่อยก็ดี
spoil เถอะ spoil เถอะ
อืม รู้รู้ป่ะว่าหมอนมันใช้ได้หลายอย่างมาก เอาไว้จิก
เออ เอาไว้ทุบ
เออเอาไว้ทุบ เอาไว้กรีด เอ
เออ
อ และที่สำคัญถ้ามีหมอนอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอครับทุกคน
เออ
มันต้องมีนวมด้วย
ใช
ใช่ไหม
่ ใช
เอ่อ เพราะว่า signature ของเรื่องนี้เนี่ย มันก็คือ น็อกเอาท์ก็คือนักมวยนั่นเองครับทุกคนนี่เล
ลืม เออนวมของน็อกเอาท์เออ
ยเออ
อยากคืออะไรได้ให้ร่วมกิจกรรมที่
คืออะไรคะ
วี ที
อ่า
ใช่
อ่ามันคือนวมที่แบบเอาไว้ฮอปเออแบบเวลาใช่
ฮอปใครเราก็ใส่เราก็ต่อยเลย
ยังไงคะ
เอาไว้กัด
เอาไว้กัดแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ด้วยเออเอาไว้กัดได้จริง
ใช่ ทำให้ฟันแข็งแรงครับ แล้วก็พร้อมฟันคนอื่นได้ตลอดเวลาเอ้ยไม่ใช่
ๆเออไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่
ทำยังไงแฟนถึงจะได้ไปครอบครองทางนี้
อืม
ก็จะต้องสมัครเอ่อ วี ไอ พี ของ วี ที วี ครับ แล้วก็เข้าร่วมทุกกิจกรรมของ วี ที วี ครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ อ่าถูกต้องเออ
ใช่ใช่ใช่ ไม่อย่างล่าสุดที่เราไลฟ์ไปอ่ะเรามีกิจกรรมให้เล่นอ่ะแล้วเราก็แจกนวมด้วยนะ
ใช่ครับผม
ใช
แล้วก็เป็นนวมที่มีลายเซ็นของพี่ไนท์แล้วก็ของกันด้วย
่ พวกเราอืม ก็อยากจะให้ร่วมร่วมกิจกรรมของ วี ที วี ต่อไปเนาะแบบว่าเราจะได้แจกนวมนี้กัน
ใช่ครับ ดีเลย เยี่ยม
อ่ะอ่ะแกะให้ดูหน่อย
เอาแกะให้ดู unbox นะครับ
สาธิตสาธิตไหนรวมสาววายเป็นไง
สาธิตให้ดูหน่อย
อืม
คะ
ไหนมันกัดได้ ยังไงสาธิตให้
unbox unbox
แฟนๆ
unbox unbox อ่า
อ่า
เปิดเข้ามาข้างในก็จะมีนวมนะครับ โอ้โห ซีลไว้อย่างดีเลยนะครับผม อันนี้เป็น
นวมสีน้ำเงินมีสองสี
แบบฆ่าเชื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
มีสองสีก็คือสีแดงกับสีน้ำเงิน
ใช่ อันนี้เป็นสีน้ำเงินของทันเองนะครับผม โอ้ นี่
สาธิตใส่ให้ดูหน่อยค่ะเราใช้
ก็มี ปักโลโก้นะครับผม ปักโลโก้คำว่า
knock out
knock out มัน knock ล็อกหัวใจแล้วข้างบนเป็น วี ที วี Original นะครับผมให้สังเกตตรงนี้ให้ดีเลยนะครับ
อืม
วี ที วี Original ตัวนี้แปลว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่เลยวิธีการใส่นวมง่ายมากเลยครับผมทุกคน
เออ ขายของเก่งมาก
อ่า เพียงแค่ถอดแหวนนะครับออกนะครับผม อ่า เสร็จแล้วก็เอามือยัดเข้าไปเลยนะครับผม
เออ
นี่เลย ครับผม
เออ
อ่าถ้าคุณถ้าคุณมีแฟนเนี่ยแฟนก็สามารถใส่ให้เราได้อย่าง
สมมติว่าเราฮอปแล้วเราทำยังไง
เออมันใส่คนเดียวไม่ได้ต้องมีคนข้างๆคอยใส่ให้
นี้นะ ใช่
คนโสดก็จะยากนิดนึง
นี่ ใช่ครับคนโสดมันยากอยู่แล้วใช้ชีวิตยากใช้ชีวิตยังไงเอ่ยคนโสดอ่ะโอ้ไม่ได้นะ
เออ
นี่ทุบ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 
อ่ะเวลาเราฮอปเราทำยังไง
เอาเวลาเราฮอป
พอเราใส่แล้ว
เฮ้ยฮอปเองดิ เออหรือว่าแบบที่จริงแบบไม่ต้องใส่ก็ได้นะถือเอาไว้แบบคอยกอดตอนดูก็ได้
ใช่ ใช่ครับแต่ปกติการจะชอบทุบมากกว่า
สมมติว่าเราสมมติว่าเราเจอพี่แก๊ปทำไงพอเราฮอปแล้วใส่นวมแล้วเราทำยังไง
เออ
โยนเลยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แก๊ปเลย
ไม่ใช่ใช่
ครับไม่ใช่ครับอืม อ่าแล้วแล้วพี่นายฮอปยังไงปกติ
ฮะเวลาพี่หอมพี่ก็แบบจิกจิกแล้วก็แบบ
ให้น้องไนท์สาธิตซิเวลา
อ๋อจิกใช่ไหมครับ
เอ อจิกแต่ว่าแบบมันเคี้ยวอ่ะ
หมั่นเคี้ยว
เออมันเคี้ยว
อ่า
ถ้าเราไม่มีนมนี่เราสามารถกัดตัวข้างได้ไหมถ้าเราหมั่นเคี้ยว
กัดได้ครับแต่ว่าอย่าอย่ากินก็แล้วกัน
เอ้ยอุ้ย
อ่ากินไม่ได้เนาะคนข้างกินไม่ได้เนาะ
กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กัดได้อย่างเดียว
กินไม่ได้ ครับใส่ใส่ ครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้นะครับพี่นายจับละโอเคเดี๋ยวกันเอากลับบ้าน
เอากลับบ้านเลย
เฮ้ย ขอทางวีทีวีหรือยัง
ฮะ
คุณจะไม่ให้แบบคนอื่นได้จับต่อจากพี่ไนท์เลยเหรอ
เออเออได้จับบ้างหรอ
ไม่ได้
ดูหน้าดิ
แวงแวง
พี่นายได้แค่เซ็นอย่างเดียว
อ๋อ
เอออันนี้พี่นายจับละมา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 เดี๋ยวอันนี้กันเอาเก็บกลับบ้าน
อ่าเก็บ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  เออดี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 
เก็บกลับบ้านเลย
โอ้จะไปพับกล่องเขาทำไมอ่ะ
ไม่เอาพี่ไหนกลับไปง่ายกว่า
เออเอาถ้าอย่างนั้น
พี่ไนท์กลับไปแทนง่ายกว่าไหม
ฝากแฟนๆ
เออ
อืมพี่นายเขาก็อยู่กับกันตลอดแหละ
ร่วมติดตามแล้วก็ติดตามซีรีส์นะคะว่า
โอเค อืม
ยังไงต่อไปจะเป็นยังไงความรักของคู่เราทั้งสองคน
ครับก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับผมมีทั้งหมด สิบสอง อี พี
ครับผม
ครับติดตามได้ในแอปพลิเคชัน วี ที วี นะครับผมแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ไอ พี ครับ
ครับก็รับชมพร้อมกันนะครับทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทาง วี ที วี ครับแล้วก็ วี ไอ พี เนี่ยสามารถดูได้ล่วงหน้าหนึ่งตอนครับตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นแล้วก็ในเรื่องเนี่ยกำลังเข้าสู่อีเวนต์ใหญ่ของเนื้อเรื่องนะครับก็อยากจะให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละครเพราะว่าทุกตัวละครเนี่ยสำคัญกับเรื่องนี้มากครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ฝากนวมด้วยนะครับผมโอเค
ครับ กลับด้าน
ทีวีเด็กวันนี้ขอเสนอนวมเสียวอุ้ยพูดได้หรือเปล่าแต่ว่ามันเขียนมาอย่างนี้เราก็อ่านตามนั้นอ่ะทุกคน
ไอ้ขออีกรอบสิว่าชื่ออะไรนะคะ
เออ
ทีวีเด็กวันนี้ขอเสนอนวมเสียวนะครับนวมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเสียวไปพร้อมๆกันนะครับผมตัวนวมเคลือบฟลูออไรด์นะครับผมช่วยทำให้ฟันแข็งแรงด้วยครับ
ขายตรงมาก เก่งมาก สุดยอด